สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับเป็นดวงเก้าวัน นะครับดวงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับซึ่งคำพยากรณ์นั้นอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้จะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็ขอทุกท่านจากวันพฤหัสบดีนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่อ่านออกมานั้นหมอยุทธได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้ทุกการ การดีทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้เกิดขึ้นจริงสำเร็จจริงให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าการงานนะครับธุรกิจของชาววันพฤหัสบดีวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับจะบ่งบอกทิศทางแนวทางในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนั้นไปในแนวทางใดนะครับพอได้รู้ เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของชาววันพฤหัสบดีนะครับที่จะส่งผลไปถึงในเรื่องของรายได้รายรับที่จะเกิดขึ้นในกับชาววันพฤหัสบดีนะครับไพ่ใบแรกเปิดออกมานะครับ The World นะครับก็เรียกว่าความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับความสำเร็จที่ดำเนินต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่ขยายอาณาเขตกว้างขวางนะครับธุรกิจที่เติบโตไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสื่อสารออนไลน์ธุรกิจการท่องเที่ยวการทำ ในดำรงตำแหน่งต่างๆที่บางท่านมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไปรับหน้าที่ในต่างประเทศที่อาจจะมีเข้ามานะครับและก็ในเรื่องผลผลิตจากต่างเกษตรกรรมอะไรก็ตามที่มีผลผลิตออกมาตอบสนอง ตอบผลประโยชน์เข้ามาส่วนผล รายได้รายรับในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่า The World ความสำเร็จที่ขยายความเติบโตยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในกับชาววันพฤหัสบดีนะครับและก็ เด็กถือดาบนะครับความเชื่อมั่นนะครับที่มีในช่วงนี้จะทำให้มีความเชื่อมั่นสูงนะครับชาววันพฤหัสบดีในการที่จะมีศักยภาพในการบริหารสู่ความสำเร็จความเติบโตแล้วก็ดึงมาอาดึงดูดมาในเรื่องของทิศทางการเงินการผลประโยชน์รายได้รายรับที่จะนำมาซึ่งความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของบางทีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปก็บางทีอาจจะเป็นผลลบได้เช่นกันอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับบางทีนั้นอาจจะเป็นคนที่หัวดื้อสักนิดหนึ่งนะครับในการที่บางทีก็ การที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนั้นบางทีก็อาจจะยากสักหน่อยนะครับอาจจะไม่เชื่อความคิดเห็นใครง่ายๆนะครับเพราะด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับเพราะบางทีนั้นการที่เราฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมา พิเคราะห์มาพิจารณานะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่ที่ว่าเราพิเคราะห์แล้วเราจะเห็นดีเห็นงามหรือไม่นั้นก็อยู่ในทิศทางที่เราวิเคราะห์ออกมานะครับว่าเป็นทางบวกหรือทางลบหรือเป็นในแนวคิดในที่ดีหรือไม่ดีนะครับก็จะทำให้เรา รับฟังมาพิจารณาจะเป็นเหตุเป็นผลให้กับเราได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ อัศวินถือดาบนะครับที่ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของทั้งเด็กถือดาบและก็อัศวินถือดาบมานะครับบางทีในเรื่องของที่จะส่งผลให้เจ้าวันพฤหัสบดีในช่วงนี้นะครับที่บางทีก็หัวร้อนนะครับหงุดหงิดง่ายบางทีอะไรที่เข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยดังใจตั้ง ที่ปรารถนาที่ต้องการอาจจะเข้ามาไม่ดังที่คิดนะครับก็จะทำให้หงุดหงิดง่ายหงุดหงิดประเล่นนะครับบางทีพลังแห่งสังคมรอบข้างนะครับที่เข้ามาเป็นพลังกระทบหรือเพื่อนฝูงอะไรก็ตามนะครับที่จะเข้ามา ทำให้ เจ้า วันพฤหัสบดีนะครับหงุดหงิดง่ายหัวร้อนง่ายนะครับเพราะว่าด้วยความที่ท่านมีเป้าหมายในการที่จะพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จ ให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับดังที่คิดหวังเอาไว้ซึ่งบางทีนั้นบางอย่างบางสถานการณ์ก็จะเข้ามา ไม่สมดังใจหวังใจนั้นคิดไปก่อนนะครับแต่บางทีการเติบโตนั้นอาจจะไม่ได้รวดเร็วดังที่เราคิดก็อาจจะทำให้หงุดหงิดอะไรง่ายได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะทุกอย่างนั้นความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นก็เป็นไปตามขั้นตอนตามขั้นตอนนะครับเราไปเร่งก็ไม่ได้อย่างเราจะปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งนะครับอยู่ๆจะไม่กี่วันจะให้ผลิดอกออกใบ ออกผลออก สู่ความสำเร็จในรวดเร็วไม่ได้เราก็ต้องค่อยค่อยดูค่อยๆหมั่นพรวนดินรดน้ำอะไรนะครับมันบำรุงเพื่อจะไปสู่ความสำเร็จการงานธุรกิจก็เหมือนกันนะครับที่เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับอะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องแก้ไขอะไรที่ดีก็เสริมคุณภาพที่มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็จะสู่ความ สำเร็จได้ง่ายๆแต่ถ้าเรามีโดยเฉพาะผู้ที่เป็นเรียกว่าพวกไฟแรงนะครับท่านที่ไฟแรงจบมาใหม่ๆอะไรก็ตามแต่นะครับที่เริ่มทำงานใหม่ๆอะไรมักจะมีไฟแรงในการที่อยากไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับจึงบางทีขาดประสบการณ์ไปบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับการที่เรา หมุนงานปันเล่นจนเกินไปก็จะเป็นผลเสียหายได้เช่นกันที่ต้องระมัดระวังนะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีพลังมี passion นะครับในการที่จะผลักดันสู่ความสำเร็จอัศวินถือไม้เท้านะครับที่บางคนก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับบางทีก็ได้ไปอบรมสัมมนาเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆไอเดียดีๆนะครับหรือบางทีก็ อาจจะได้ไปศึกษางานในต่างสาขาในต่างพื้นที่หรือในเครือข่ายเดียวกันนะครับที่ไปกาไปหาความรู้เพิ่มเติมมาเพื่อเพิ่มศักยภาพความหนาแน่นในคุณภาพนะครับที่จะได้มีทักษะมีไอเดียดีๆนะครับหรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยนะครับในช่วงนี้โอกาสของการ เดินทางไปดูงานนะครับที่จะมีเข้ามานะครับบางคนนั้น ที่ผ่านมาบางทีก็จะอยู่ในห้องแอร์ในที่โต๊ะเก้าอี้นะครับแต่ช่วงนี้ท่านอาจจะมีการเดินทางบ่อยบางท่านก็จะเดินทางไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับที่ไปดูงานก็ตาม นะครับที่จะเกิดขึ้น ที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับไปเดทนะครับโอกาสของการเปลี่ยนแปลงยกย้ายอะไรก็มีเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับบางท่านไปเดทขึ้นมานะครับอาจจะด้วย หน้าที่การงานที่อาจจะมีการจบจากสภาวะหนึ่งตำแหน่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปรับอีกตำแหน่งหนึ่งแม้บางท่านนั้นการโยกย้ายอาจจะเกิดในสภาวะที่อาจจะไม่ปรารถนาไม่พึงประสงค์ไม่เต็มใจก็ตามแต่สถานการณ์นี้บางทีอาจจะมาบีบบังคับหรือมันเป็นเชิงที่หลีกหนีอาหลีกหนีไม่ได้นะครับที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าเดิมไปสู่ทิศทางที่รุ่งเรือง กว่าเดิมนะครับแม้จะเป็นสถานการณ์ที่เข้ามา บีบบังคับก็ตามนะครับหรือให้จำยอมในการที่จะเปลี่ยนแปลงก็ตามก็ไปสู่ของการเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็โยกย้ายไปต่างประเทศได้ด้วยนะครับไปลงทุนทำธุรกิจหรือไปรับตำแหน่งในต่างประเทศเกิดขึ้นสำหรับบางท่านนะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับ แปดเหรียญนะครับการขยันหมั่นเพียรการทุ่มเทเอาใจใส่นะครับก็ทำให้การงานธุรกิจ ของชาววันพฤหัสบดีนะครับได้รับผลผลิตในทิศทางที่ดีที่มีอย่างมีคุณภาพเข้ามานะครับการใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะครับทุ่มเททั้งเวลาส่วน การใส่ใจโดยไม่ปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสียหายใดๆนะครับก็ทุ่มเทด้วยความขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่ ในคุณภาพในประสิทธิภาพนะครับก็ทำให้เติบโตเดอะสตาร์นะครับความสำเร็จเข้ามาสมหวังสมปรารถนาเติมเต็มในทิศทาง ที่ดีนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้นทำให้ชื่อเสียงหย่อนยานหรือความสำเร็จนั้นด้อยลงไปบ้างอะไรก็ตามนะครับด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความทุ่มเทด้วยการปรับปรุงแก้ไขนะครับก็ทำให้สู่ความสำเร็จโด่งดังเด่นดังเป็นที่ยอมรับเข้ามาชื่อเสียงก็กลับมารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เหมือนเดิมนะครับก็สู่การเติมพลังในทิศทางที่ดี สู่ความสำเร็จสู่ความสำเร็จนะครับที่สมหวังเข้ามา แล้วก็ ที่ต้องระมัดระวังนะครับสถานการณ์ที่อาจจะเป็น สถานการณ์แปดดาบนะครับที่เกิดขึ้นอะไรที่ไม่กระจ่างชัดนะครับที่อาจจะเป็นจุดบอดจุดเสียเกิดขึ้นได้เช่นกันกับชาววันพฤหัสบดีในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เรายังไม่รู้ในเรื่องของการงานธุรกิจของเรานะครับก็พยายามใส่ใจนะครับในการที่จะให้รู้กระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะมีปลักอะไร เรียกว่ามีความ ผลักดันที่ไปสู่กับการได้พบกับเทคนิคความรู้อะไรดีๆไอเดีย ที่ดีๆบรรเจิดจ้านะครับคิดออกมาแล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับของผู้อื่นในทิศทางที่ดีนะครับแต่ว่าท่าน รู้ไม่กระจ่างชัดอาจจะเป็นทำให้พลังของการดูแลการบริหารการงานธุรกิจของท่านสู่การอ่อนแอได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับซึ่งบางทีเสนออะไรเข้าไป อาจจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะครับที่อาจจะมีเป็นพลังกดดันให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็การเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมในทิศทางที่ใฝ่หาความรู้ความเข้าใจในหน้าที่การงานนะครับที่จะทำให้เรา นั้นที่นอกเหนือจากความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วนะครับการเรียนรู้อะไรที่ มี ไอเดียมากมายก็มาเสริมเพิ่มเติมก็จะทำให้ เราไปสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีในสภาวะของ ความเติบโตนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่เก้านะครับออกมานะครับสีไม้เท้านะครับความเป็นเสถียรมั่นคงกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นรางวัลแห่งเกียรติยศกับความสำเร็จนะครับที่มีเข้ามาซึ่งไปทิศทางที่ดีกว่าเดิม นะครับแต่ว่าใครก่อนหน้านี้อยู่ในสภาวะของความวังวน นะครับอาจจะบ่งบอกถึงที่ผ่านมาก็ได้บางคนอาจอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันอึดอัดนะครับที่ไม่ไปสู่ของความเจริญเติบโตสักเท่าไหร่ก็จะทำให้ท่านนั้นสู่สภาวะของการจบสิ้นนะครับจบสิ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่จะขับเคลื่อนสู่ความเติบโตแล้วก็สู่ความสมดุลในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ทิศทางของการเป็นเสถียรความมั่นคงกับความสำเร็จที่ดีกว่าเดิมนะครับก็อยู่ในภพของสุภะการที่ได้รับสิ่งดีๆกับความสำเร็จที่ดีกว่าเดิมเข้ามาแทนที่นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาท่านเจอสภาวะของความกดดันนะครับหรืออะไรไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่หรือนิ่งอยู่กับที่กระเยือบกระเยื่อนอะไรไม่ได้นะครับสถานการณ์เหล่านั้นจะไปสู่ของความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับที่จะมีความมั่นคงเพราะท่านมีพลังมี passion ในการที่จะผลักดันนะครับในการที่ขับเคลื่อน นะครับมีแรงมากมายประดุจดังแรงม้านะครับแล้วก็ท่านด้วยทำงานภายใต้สำรับนะครับทำงานด้วยความสดใสเบิกบานบางท่านอาจจะมีงานอิสระงานฟรีแลนซ์นะครับก็มาทำให้ท่านดำเนินการในช่วงนี้ด้วยนะครับและในเรื่องของการเดินทางที่อาจจะมีเข้ามานะครับทั้ง อัศวินถือดาบอัศวินถือไม้เท้านะครับแล้วก็ไพ่เดทขึ้นมาแล้วก็ The Fool นะครับในเรื่องของการเดินทางที่อาจจะเกิดขึ้น เข้ามาให้กับชาววันพฤหัสบดีในช่วง เก้าวันดังกล่าวนี้นะครับ แต่ก็เดินทางไปในทิศทางที่สู่ความเติบโตสู่ความสำเร็จนะครับที่จะมีเข้ามา ไพ่ใบต่อมาใต้สำรับนะครับการทุ่มเทด้วยความคลั่งไคล้ด้วยความใส่ใจนะครับบางทีก็บางทียอมสละเวลาหรือยอมสละที่เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับที่เพื่อมาทุ่มเทกับหน้าที่การงานก็ทำให้สู่ความสำเร็จสู่ความเติบโตรุ่งเรืองด้วยความเอาใส่ใจใส่นะครับที่นำมาซึ่งโชคลาภกับความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสว่างธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับก็จะสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่มีรอคอยกับความสำเร็จ นะครับก็จะเกิดแต่ความสำเร็จเข้ามาความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงนะครับไม่มีส่งผลอะไรไปสู่ทิศทางของความเสียหายนะครับมีแต่กำลังรอผลประโยชน์ ผลได้รับความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาเติมเต็มนะครับเราก็ทำให้ถ้าไกลก่อนหน้านี้นะครับซบเซาก็อย่างที่กล่าวนะครับมี ขาดความสมดุลอะไรไปบ้างนะครับก็กลับมาฟื้นคืนชีพนะครับในผลสรุปนะครับกับการมีชีวิตชีวาสถานการณ์ของการงานธุรกิจที่มีความคึกคักตื่นตัวในทิศทางที่ดีนะครับก็ฟื้นคืนจากสภาวะที่เคยด้อยเคย drop ลงไปนะครับก็มาสู่ทิศทางของการพุ่งตัวไปสู่ความเจริญเติบโตและความสำเร็จนั้นนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ที่จะเกิดขึ้นนะครับและความสำเร็จนี้ก็มีความเป็นเสถียรมั่นคงในทิศทางที่ส่งผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ก็มาดีกว่าที่ผ่านๆมาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับชาววันพฤหัสบดีในช่วง วัน ดังกล่าวนี้นะครับว่าสถานการณ์การเงินนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ใดทางทิศทางใดนะครับและอะไรที่จะต้องระมัดระวังในความปลอดภัยทางการเงินบ้างนะครับ Wheel of Fortune นะครับก็ถือว่าเส้นทางทางการเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เกี่ยวกับโชควาสนานำพาสู่ความเติบโตโชคลาภโชคลาภลอยอะไรก็มาเติมเต็มกับเงินก้อนใหญ่ๆบางท่านก็เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกอะไรที่เข้ามานะครับเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ได้เข้ามาในช่วงนี้ก็สู่ ระดับการเงินที่เปลี่ยนไปในความเติบโตนะครับการมีสมบัติก็มาเติมเต็ม The Lover นะครับสถานการณ์ของ รายได้รายรับที่มีมากกว่าหนึ่งเส้นทางนะครับบางคนก็มีหลายๆเส้นทางมีทั้งรายได้กับตำแหน่งประจำหรือแล้วก็รายได้เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวนะครับที่บางคนก็ไม่ได้มีเพียงธุรกิจเดียวนะครับที่อาจจะมีมากมายมากกว่าหนึ่งธุรกิจนะครับก็เป็นเส้นทางการเงินก็มาเติมเต็มบางท่านก็จะมีพื้นฐานของการมีโชคลาภเสี่ยงดวงฟลุกๆอะไรก็มาเติมเต็มให้พอได้รับได้ชื่นใจแม้จะไม่มากมายก้อนโตๆก็ตามนะครับแต่ก็เข้ามาสู่ความ อบอุ่นได้เช่นกันกับที่ได้รับมานะครับแต่บางตนบางคนบางท่านนะครับอาจจะมีพื้นดวงของการเสี่ยงโชคโชคลาภลอยก้อนใหญ่ๆนะครับ Wheel of Fortune ที่เข้ามาเติมเต็มก็แล้วแต่ระดับพื้นฐานของแต่ละคนนะครับที่จะมีโอกาสได้รับ ต่าง โชคลาภลอยเงินพลุกๆอะไรก็มาเติมเต็มนะครับเต็งใดก็ตามทิศทางของความมั่นคงความสำเร็จในเรื่องของการงานนั้นก็มามากมายหลายเส้นทางนะครับก็ยกระดับความเติบโตเด็กถือเหรียญนะครับทำให้ยกระดับทิศทางการเงินที่สู่ความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นมีเหลือ เงินเหลือเก็บเหลือใช้มากมายยิ่งกว่าเดิมนะครับบางท่านก็อาจจะมีจากโครงการอะไรใหม่ๆที่ใหม่เข้ามานะครับมาเริ่มดำเนินการใหม่ๆแล้วก็เป็นเส้นทางทางการเงินที่เข้ามาเพิ่มเติมยกระดับความเป็น เศรษฐีต่อไปนะครับที่จะมีเข้ามาทำให้ ชีวิตทางการเงินสดใสยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ระมัดระวังนะครับในเรื่อง แปดดาบนะครับที่ขึ้นมาในเรื่องของการงานก็ขึ้นมาด้วยนะครับแปดดาบที่ต้องระมัดระวังให้ความปลอดภัยให้คำนึงอยู่เสมอนะครับในการจะใช้จ่ายหรือการไปรับรองไปเกี่ยวโยงกับในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินหรือเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรก็ตามที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับชาววันพฤหัสบดีนะครับที่อาจจะเกี่ยวกับบุคคลอื่นบุคคลรอบข้างนะครับที่อาจจะ มาขอความช่วยเหลือขอความขอร้องอะไรที่ตั้นสุ่มเสี่ยงในการที่จะชดใช้แทนได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับอะไรไม่กระจ่างชัดในเส้นทางทางการเงินก็อย่าไปสุ่มเสี่ยง นะครับให้มองโลกสดใสเอาไว้ก่อนนะครับอย่าพยายามไป สร้างสถานการณ์ที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะให้ตกเป็นแพะรับบาปในการชดใช้แต่นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมีข่าวมากมายนะครับบางทีด้วยความสนิทสนมชิดเชื้อกัน นะครับกับการขอร้องแล้ว ด้วยความสนิทสนมนี่แหละครับก็เป็นจุดสำคัญที่มักจะเชือดคอคนใกล้ๆได้ง่ายๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางทีไปรับรองให้แล้วก็บิดพลิ้วไปเฉยๆก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับเดอะสตาร์นะครับการเติมเต็ม สู่ความสมดุล ทางการเงินนะครับ ก็เหมือนกับในเรื่องของการงานต้าที่ผ่านมาของใครที่สภาวะทางการงานที่มีความอึดอัดนะครับไม่คืบหน้าอยู่ในสถานการณ์กังวลแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ความมั่นคงกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นดีกว่าเดิมนะครับการเงินก็เหมือนกันนะครับที่ไกลก่อนหน้านี้การเงินอยู่ในสภาวะที่มีความกดดันมีความอึดอัดนะครับการเงินไม่เคลื่อนตัวอะไรมากมายนักนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสู่การสำเร็จทางการเงินเข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลในทิศทางที่เหมาะสมนะครับที่มีเงินหลั่งไหลเข้ามาให้มีสู่สภาพของการใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวนะครับแล้วก็ไปแต่สำหรับ ก็ระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับอาจจะสิ้นเปลืองสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการดูแลสรีระตัวเองหรือการซื้อเครื่องสำอางเครื่องประดับประดานะครับเพื่อความสวยความงามของตัวเองที่อาจจะใช้จ่ายสิ้นเปลืองแต่บางคนก็มีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ดูแลนะครับด้วยถูกความเรียกว่าถูกเสน่ห์ของผู้อื่นที่มาพึงพอใจนะครับก็อาจจะมอบเงินแบบ ด้วยความเสน่หาก็มาอุปถัมภ์นะครับให้ได้ดูแลในเรื่องของความสวยความงามการแต่งผ้าอาแต่งหน้าผมร่างกายต่างๆซื้อ เครื่องประดับประดาร่างกายเฟอร์นิเจอร์ประดับร่างกายต่างๆนะครับเครื่องสำอางอะไรตามแต่นะครับก็จะมีผู้เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจูแต่ท่านนั้น จะมีการใช้จ่ายที่ระมัดระวังนะครับมีระบบแบบแผนมากยิ่งขึ้นราชินีถือดาบนะครับจะรัดกุมมากยิ่งขึ้นกับสภาวะทางการเงินนะครับที่จะทำให้ท่านคำนึงถึงความปลอดภัยทางการเงินที่จะไปสู่ทิศทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเป็นเดอะซันนะครับที่จะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทางการเงินบางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับก็มีโชคลาภที่ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วก็ไพ่ไทยสำรับ The Sun ก็มีด้วยนะครับโอกาสของการ โชคลาภลอยนะครับเข้ามาเติมเต็มหรือถ้าใครไม่มีพื้นดวงต่างการมีโชคลาภลอยก็จะเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับบุคคลนะครับที่อาจจะเดินทางมาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็นำข่าวดีๆเข้ามาเติมเต็มนะครับทางการเงินมาฝากมาเยี่ยมมาเยียนหรือบางทีอาจจะเป็นจากผลของความสำเร็จในโครงการการงานนะครับที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นหรือเป็นโครงการอะไรใหญ่ๆที่มีผลประโยชน์เข้ามานะครับก็สู่ความเติบโตทางการเงินที่เปลี่ยนแปลงเพราะไฟใบแรกก็ขึ้นมานะครับทั้งการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดียิ่งขึ้นที่ สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับก็ยิ่งดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าใครที่ก่อนหน้านี้การเงินมีสภาวะที่ขาดสมดุลไปบ้างก็ตามนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดียิ่งขึ้นที่มาเติมเต็ม นะครับสู่ความยกระดับของทางการเงินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการไปรับรองรับกำประกันอะไรที่เกี่ยวกับการเงิน ให้กับผู้อื่นเท่านั้นนะครับที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและก็ในเรื่องของการใช้จ่ายที่อาจจะดูแลความสวยความงามสรีระของตัวเองเท่านั้นที่อาจจะสิ้นเปลืองแต่ว่าจะมีการวางระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินที่รัดกุมพอสมควรนะครับก็ทำให้ปลอดภัยในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับ เก้าดาบนะครับสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการคิดมากเข้ามานะครับของคนที่ใช้ชีวิตคู่หรือใช้ อยู่ในสภาวะของการคบกันนะครับอาจจะมีอะไรที่เข้ามาเป็นสภาวะของการแอบแฝงหรือปิดบังซ่อนเร้นทำให้คิดมากอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับสถานการณ์ของการคบกันหรือที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่นะครับอาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามานะครับหรือความหวาดระแวงอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นกลัวว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะมีในเรื่องของการแอบซ่อนอะไรไว้นะครับ ที่จะบั่นทอนในความสัมพันธ์บั่นทอนในความมั่นคง ในความผูกพันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้หันมาใส่ใจในความผูกพันนะครับด้วยไพ่พยายามจะดีดออกมานะครับหนึ่งเหรียญนะครับให้หันมาดูแลด้วยการเริ่มต้นอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีเลิกคิดในสถานการณ์ที่กังวลต่างๆนะครับบางคนนั้นก็จะคิดจนเกินเหตุนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในคนคบหรือชีวิตโดยเฉพาะใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับ ถ้ามีอะไรหวาดระแวงโดยที่ไม่รู้ในหลักความจริงราชาถือเหรียญนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงในทิศทางที่ดี นะครับเพราะว่า บางคนนั้นอาจจะคิดเกินเหตุนะครับเพราะว่าไพ่เก้าดาบขึ้นมานะครับเป็นสภาวะของมักจะเห็นนะครับรอบข้างของเราที่บางทีไม่เกิดขึ้นกับเราเองแต่เรามักจะเห็นคนรอบข้างที่มีความหวาดระแวงในบางสถานการณ์นะครับที่บางทีคิดเองเออเองแล้วก็คิดมากจนเกินเหตุนะครับแล้วก็ไปกังวลสันนิษฐานไปว่าคนรักมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่มีอะไรที่ปกปิดแล้วก็เป็นปัญหาทำให้คิดมากเพราะทุกอย่างสถานการณ์เก้าดาบนี้นะครับเป็นสถานการณ์ของความปลอดภัยนะครับไม่มีสถานการณ์อะไรที่ส่งผลให้เกิดอันตรายนะครับเพียงแต่ คิดมากไปเองกังวลไปเองกลุ้มใจไปเองนะครับซึ่งบางทีอาจจะไม่มีอะไรที่มันแอบแฝงอยู่นะครับเพราะว่าในความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับในความผูกพัน ทั้งคนคบแล้วก็ที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดในแง่บวกนะครับเติมเต็มอย่างมีคุณค่านะครับก็คิด ในทางที่สดใสอย่างมีคุณค่าพูดจาดีๆนะครับคิดในทิศทางที่ดีปฏิบัติในสิ่งที่ดีหรือมีอะไรเป็นการมอบเป็นของขวัญของกำนันให้นะครับก็จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับที่ได้รับเมตตากรุณาปราณีกันอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันนะครับที่ดูแลใจใส่ให้ความผูกพันนั้นเดินหน้าสู่ความเติบโตนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีสถานการณ์ของการงานอาจจะเยอะนะครับก็เลยอาจจะไม่มีเวลาเข้ามา ในการที่จะดูแลในความรักความสัมพันธ์บางทีก็ทำให้หวาดระแวงไปเองนะครับกลัวว่าคนรักหรือชีวิตคู่นั้นจะไม่มีอานอกมีในอะไรเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ยังรักยังหวงด้วยความห่วงใยด้วยความผูกพันในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีในเรื่องของภาวะของงานเยอะก็ตามนะครับ ซึ่งบางทีเราก็กังวลเพราะฉะนั้นให้ใช้ความใส่ใจนะครับพินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลนะครับด้วยรู้จักนิ่งนะครับไม่ควรที่จะนำมาโวยวายหรือนำมาเรียกว่าสร้างปัญหาเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์เพราะว่าพลังแห่งเสน่หานั้นยังมีความห่วงใย เอื้ออาทรเอื้อ เกื้อห่วงหาอาทรกันด้วยความห่วงใยด้วยความเสน่หาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็รักนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมี ชาววันเสาร์นะครับสถานการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นคู่รักของชาววันเสาร์เองก็ กว่าไปครับชาววันพฤหัสนะครับของชาววันพฤหัสที่อาจจะมีสถานการณ์ของการ คิดกังวลไปเองก็ได้หรืออาจจะเป็นคนชาววันพฤหัสบดีเองนะครับที่อาจจะ กังวลไปเองหรือไม่ก็คนรักที่อาจจะหวาดระแวงนะครับเพราะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นควรจะปรึกษาคุยกันด้วยความเข้าใจในทิศทางที่ดีแล้วก็เติมพลังแห่งความ รู้สึกดีๆก็จะทำให้ความรักความสุขความผูกพันนั้นมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีอย่างมีคุณค่านะครับที่จะมีความเป็นเสถียรเกิดขึ้นนะครับรู้จักเติมด้วยอะไรที่เป็นของขวัญของกำนันใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดดีๆการปฏิบัติหรือถ้ามีการดูแลงานมากจนเกินไปจนล้นมือนะครับก็ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยนะครับหันมาห่วงใยในความรักความสัมพันธ์ด้วยที่จะควบคู่กันไปด้วยความเสน่หานะครับก็จะทำให้เข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นคนคบหรือใช้ชีวิตคู่ก็ตามนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็มีโอกาสของการพบรักที่จะเกิดขึ้นเข้ามาได้ด้วยนะครับที่มีอาจจะมาจากเส้นสายการงาน นะครับที่มีการเริ่มต้นที่อาจจะพบกับคนที่มีความมั่นคงทางการงานการเงินนะครับแล้วก็เป็นสายเปย์สาย เมตตาปราณีนะครับที่จะมาดูแลใจใส่คบที่จะพัฒนาต่อไปของการคบกันพบรักกันนี้นะครับที่จะเริ่มต้นที่ดีๆอย่างมีคุณค่าแล้วก็พัฒนาต่อไปสู่การใช้ชีวิตคู่ในครอบครัวกันต่อไปได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับรักดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับส่วนบางคนก็ถ้าไม่เกิดความรักขึ้นก็อยู่กับ การรักตัวเองนะครับแล้วก็อยู่กับคนในครอบครัวก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับที่มีเข้ามา นี่ก็คือสถานการณ์การงานการเงิน และก็ความรักนะครับโดยประมาณนี้ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ